ก็ในเมื่อฉันอยู่ที่นี่แล้วฉันมีปัญหากับพ่อแม่คุณเพราะว่าฉันไม่มีเงินน่ะก็นี่ไง ฉันกดเงินที่คุณสุรสิทธิ์ให้มาฉันจะได้อยู่ที่นี่โดยที่ไม่มีปัญหากับพ่อแม่คุณอีก
สี่ อย่าใช้วิธีนี้
คุณไม่ต้องห่วงหรอก นี่คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วถ้าฉันจะอยู่ที่นี่ แล้วคุณสุรสิทธิ์เขาก็เต็มใจให้เงินฉันใช้ ฉันโอเค
สี่ สี่สี่
ฉันโอเค ฉันรู้นะคะว่าการที่ฉันมาอยู่ที่เนี่ย มันรบกวนพวกคุณมาก แต่ฉันก็ทำงานฉันหาเงินได้ฉันไม่ได้มีเจตนาจะมาเกาะลูกชายคุณกินอย่างที่คุณคิดนะคะ ฉันแค่อยากจะขออยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่ง ฉันอยากช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านค่ะ
นี่กูเก็บไว้เอง
ได้ฉันเก็บเองคุณไม่ได้นะฉันเก็บเองเดี๋ยวคุณก็ไปลงบ่อนลงขวดอีกหรอก
มึงเอามานี่นะเขาให้กู
ไม่ได้